Shawty hit a million views, we gon' celebrate. Dreams turn real, girl, you levitate. Keep on shining, never hesitate. We gon' raise a glass, it's your time, elevate. From the ground up, now the world gon' see. Little queen on the mic, that's a victory. All the haters talk low, but you ride the beat. Now a million eyes locked, girl, you can't be beat. We vibing, we dancing, the lights so bright. Your voice hit the crowd, take us to new heights.
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ มื้อนี้นะครับก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งอามื้อนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งได้ไปรับรางวัลอันทรงเกียรตินะครับ ก็คือรางวัลมรดกล้านช้างนะครับ เป็นรางวัลผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมนะครับลุ่มน้ำโขงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลมรดกล้านช้างนี่ครับเป็นรางวัลจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นต้นสังกัดของรางวัลขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับผู้ได้รับรางวัลมรดกล้านช้างประจำปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งการรับรางวัลครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่น้องหญิงนะครับ เพื่อนๆก็ก็ได้แก่บอสโจนะครับบอสโจยมนินทร์นะครับ เพิ่นก็ได้รับรางวัลนี่นะครับนำนะครับ รวมทั้งนางเอกออมแอมนะครับ และก็พี่ออฟสุรพลนะครับพระเอกออฟสุรพล รวมทั้งหมดสี่คนนะครับ ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ของทุกท่านนะครับว่ามันจะเป็นนางเอกออมแอม ซึ่งพี่ออมแอมนี่เป็นคนที่มีทักษะทางด้านการร้องการรำอยู่ในระดับประเทศเลยนะครับ การฟ้อนถ้าว่าถึงไปในว่าเรื่องเรื่องฟ้อนเรื่องเรื่องการรำนี่ออมแอมนี่เป็นคนมีความสามารถฟ้อนงามครับนำน้องเขาฟ้อนหน้าเวทีนี่ก็สมเป็นนางเอกครับ เป็นนางเอกอ่าอันดับต้นของประเทศเลยเพราะว่าเพิ่นฟ้อนงามนะครับฮ้องเพลงก็ดีนะครับ ส่วนพระเอกออฟสุรพลนี่ก็คือดาวรุ่งนะครับทางด้านวงการหมอลำขึ้นมาแล้วก็ได้ออกทัวร์นะครับ ออกแสดงนะครับ เผยแผ่วัฒนธรรมเฮาไปฮอดยุโรปนะครับ ไปออกทัวร์ยุโรปมาแล้วส่วนท่านหัวหน้าคณะนะครับ คุณโจยมนินทร์นี่ถือว่าเป็นผู้พลิกวงการหมอลำนะครับสิต้องจดบันทึกไปเลยในวงการหมอลำนะครับ นอกจากปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ซึ่งเป็นหมอลำคณะเก่าแก่ที่สุดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับ เพื่อนมาคอมเมนต์นะครับ ว่าปฐมบันเทิงศิลป์นี่ตั้งมาโดนยาวนานหกสิบกว่าปีครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นระเบียบวาทศิลป์นะครับ ซึ่ง เป็นคณะหมอลำต้องบอกว่าเป็นคณะหมอลำที่เป็นตำนาน และยังอยู่จนถึงวันนี้นะครับ และยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ถือว่าชาวอีสานเฮาควรสิมีความภูมิอกภูมิใจนะครับ พี่น้องทั้งสปปลาวเนี่ยก็ฟังลำด้วยกันนะครับเนาะ ทางบ้านผมนี่ทางภาคอีสานเนี่ยนะครับที่เป็นเชื้อสายเว้าลาวนี่ก็มักฟังหมอลำมาแต่น้อย สมัยตะกี้เนาะครับ สมัยอยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ย เพิ่นเอาเหรียญห้าสิบตังค์ดอกครับเพิ่นบ่ได้ให้หลายเด้ห้าสิบตังค์บาทนึงก็ว่าหลายแล้วครับ เอาใส่เสื้อแล้วก็เอามัดยางนะผู้ใดเคยเฮ็ดนะ ก็ได้สาดน้อยอันนึงเนาะกับไฟฉาย ไฟฉายก็สิใส่อันสานไฟฉายตาแพะเนาะเหลืองนะ ใส่ไฟฉายไปกับหมู่ ย่างลัดป่ากล้วยไปแล้วครับ ไปแล้วไปวัดไปเบิ่งหมอลำเนาะ ไปเบิ่งหมอลำมันก็สิมีอัน พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็หาป้าเนาะ จักผัดหมี่แหน่จัก อ่าตำบักหุ่ง ใส่ใบตองสมัยตะกี้สลึงหนึ่งก็ซื้อได้ครับ กับตะเกียงครับใส่แม่ค้าตะเกียงที่เขาว่าแม่ค้าตะเกียงน้อยนะครับ ก็เป็นความงดงามลมหนาวเด้ยามยามฟังลำสมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ายามหนาวยามบุญยามนี่มันสิอยู่ช่วงนี้แหละครับใกล้ๆออกพรรษานี่แหละไปหาปีใหม่เนี่ย หนาวครับหนาวปานใดก็เบิ่ง อ่าเด็กน้อยนะครับเบิ่งเบิ่งได้บ่ดึกก็หอบสาดเมือบ้านก่อนนะครับ มาฮอดบ้านก็มานอนอุ่นอยู่เรือน ส่วนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้มักฟังลำเพิ่นก็ฟังจนฮอดสอดแจ้งนะครับ นี่คือมรดก นะครับทางด้านวัฒนธรรมของอีสาน ซึ่งผมอยากจะกล่าวถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยคุณโจยมนินทร์เนี่ย เพิ่นสืบทอดมรดกตัวนี้มาจากคุณพ่อเพิ่นครับคุณพ่อสงกรานต์ แล้วมื้อนี้นี่คุณโจยมนินทร์เฮ็ดให้วงการหมอลำเนี่ย ยกระดับขึ้นไปสู่ระดับอินเตอร์นะ มีชื่อเสียงไปทั่วโลก นะครับมีชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้วก็ ซุมื้อนี้ก็ยังสร้างยกระดับขึ้นมาอีกก็คือไปสร้างหนังเรื่องคายอ้อ บุคลากรทางด้านหมอลำตอนนี้เนี่ยเข้าไปสู่วงการบันเทิงทุกเกือบทุกทุกแขนงนะไม่ว่าจะเป็นละครเกมโชว์ในทีวีแม้กระทั่งวงการภาพยนตร์ สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย นะครับเกิดขึ้นได้เพราะนะครับบรรดาคณะหมอลำใหญ่นะครับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ระเบียบวาทศิลป์ได้หลายคณะครับคำพุนร่วมมิตรร่วมมือร่วมใจกันครับ เฮ็ดให้คุณภาพของด้านเวทีแสงสีเสียงมันดีขึ้น และก็การแสดงหน้าเวที ลืมบ่ได้คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เป็นเขาเอ่นว่าผมต้องบอกว่าเป็น เป็น creator หรือ create creator ในในวงการหมอลำเลย ที่พลิกบทบาทวงการหมอลำไทยเนี่ยเข้ามาสู่โลกโซเชียลโดยคุณโจยมนินทร์นามวงศา นะครับซึ่งนี่ต้องจารึกไว้นะครับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง โดยบอสหนุ่มคนนี้ที่นะครับมีความคิด ที่แปลกใหม่ที่สุด จักว่าบุญบกรรมอีหยังครับ เป็นบุญกุศลอีหยังบ่ฮู้ เฮ็ดให้คุณโจยมนินทร์นี่มาได้ลูกสาว ซึ่งเป็นแรงหนุนแรงผลักกันก็คือน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงเนี่ยครับที่มาเข้ามาร่วมกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งทรงพลังมากในด้านมวลชน นี่ครับเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่ผมจะสิกราบเรียนว่ามันบ่เคยเกิดขึ้นในวงการหมอลำครับ มันเป็นช่วงรอยต่อและเป็นช่วงที่ยกระดับหมอลำขึ้นมาอีกอีกเลเวลหนึ่งอ่ะ มันบ่คือเก่าเด้ครับ มันเฮ็ดให้วงการหมอลำเข้าไปสู่วงการภาพยนตร์วงการทีวี นะครับวงการบันเทิงทุกแขนงเนี่ย ตอนนี้รวมศูนย์เข้ามาอยู่ในหมอลำเยอะ และประชาชนพี่น้องเฮาบ่ว่าสิเว้าไทยนะครับเว้าเหนือเว้าภาคกลางภาคใต้ ก็เริ่มรู้จักหมอลำมากขึ้นหลังจากที่นะครับหมอลำมีชื่อเสียงเฉพาะภายในภาคอีสานณวันนี้นะครับก็เริ่มนะครับมีพี่น้องหลายๆภาคเข้ามาฟัง นี่ถึงถึงมาเป็นความน่าภาคภูมิใจนะครับ ก็ขอความแบ่งปันความภาคภูมิใจนี่ให้ครับพี่น้องสปป.ลาวเนาะครับ เฮามีพิณมีแคนกันมาตั้งแต่สมัยตะพ่อตะแม่เฮาพุ่นนะครับอย่าสบอกว่าไทยว่าลาวเถอะครับ อย่าเอิ้นพวกผมว่าอย่าเอิ้นพวกข่อยว่าต่างประเทศเถอะครับ ฟังมาได้ก็เจ็บหัวใจ บางเทื่อก็ฟังไปก็บ่กล้าออกสื่อไทยเด้คนลาวเว้าอะ แต่ออกสื่อเวียดได้เวียดนามเนาะไปเวียดนามไปเที่ยวเวียดนามไปเที่ยวจีน อ่าของของนี่ของเวียดเพิ่นว่า ของนี่ของจีน ของนี่เป็นของมาจากอ่ากัมพูเชียเว้าได้ แต่พอเป็นของไทยปั๊บนี่ สิบอกว่าของนี่มาจากต่างประเทศ เว้าละห่างเหินห่างเหินผมฟังแล้วผมก็ใจผมก็รู้สึกว่าโอ้เป็นหยังพี่น้องเฮาคือเว้าแนวนั้นน้อ เพิ่นเครียดเพิ่นขมหยังประเทศไทยกะด้อน้อก็คิดอยู่เด้แต่ก็บ่ปากเนาะ ถ้าฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด เอาไปเอามาเพิ่นไปเว้าเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องนี้เฮาอย่าเว้ากันดีกว่าครับ บ่มีผู้ใดเกิดทันดอกครับ เกิดไอ้เกิดได้ใหญ่รุ่นมานี่ ผมเห็นแล้วว่าจักเฮาสิไปตะขิดตะขวงกันแนวหยัง ก็เรื่องอิหยังแล้วแล้วมื้อนี้นะครับผมผมขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ ที่เพิ่นปลุกปั้นอย่างน้องธิดาลาวขึ้นมาอย่างน่าสนใจ นะครับผมผมผมต้องขอกราบเรียนให้ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อุ๋งอิ๋งนี่ก็ผมฮักคือลูกสาวผมคือกัน มื้อนี้มีภาพประทับใจอีกเรื่องหนึ่งเด้ผมบอกไว้ก่อน อุ๋งอิ๋งอ่าหลังจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพิ่น งดการแสดงสองวันนะครับ คือวันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบงดการแสดงที่บุรีรัมย์นะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องฝน แล้วก็งดการแสดงที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเนื่องจากปัญหาความไม่สงบทางด้านชายแดนนะครับ ก็เป็นลักษณะที่ อ่า เฮ็ดอ่าก็น่าเห็นใจครับก็สมควรที่ระยะหนึ่งฝนมันตกนะครับช่วงนี้ อ่าอุ๋งอิ๋งนะครับพอว่างจากการแสดงนี่แวะไปเยี่ยม นะครับคุณพ่ออาชิตะ คุณพ่ออาชิตะนี่ เป็นคุณพ่อที่ฮักน้องหญิงนะครับดูแลนะครับติดตามดูแลลูกสาวเนี่ย ตลอดครับ ซึ่งท่านเป็น ผู้ชายที่ เอ่อมีความฮักต่อลูกสาวผู้นี้หลาย เป็นเขาเรียกว่าซูเปอร์ เอฟ ซี <laughs> สำหรับผมนะซูเปอร์ เอฟ ซี ปานพ่อครับ เมื่อนี่ลูกสาวไปหอดโรงพยาบาล อยู่บุรีรัมย์ พยาบงพยาบาลดีใจจนน้ำตาไหลเห็นอุ๋งอิ๋งตัวจริงมากครับพากันถ่ายรูปเบิดโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งนะครับไปพอพออาชิตะนอนอยู่ทั้งเตียงคนไข้แอดมิดอยู่ เพิ่นก็ลุกขึ้นมาเห็นลูกสาวเพิ่นเนาะ อุ๋งอิ๋งก็บอกว่าต่อไปนี้คุณหมอสั่งคุณหมออุ๋งอิ๋งสั่งนะครับ ห้ามดื่มเบียร์นะนะครับ ห้ามไปเลาะนำร้านอาหารเนาะเพิ่นสั่งพ่อเพิ่นเนาะ เออพ่อเพิ่นก็นั่งฟังเนาะพ่ออาชิตะเพิ่นก็นั่งฟังลูกสาวเพิ่นบอก นั่งฟัง ห้ามเที่ยวห้ามไปหาอาหารห้ามไปจีบสาวนะฮะสั่งพ่อไปเต็มที่เลย อันพ่ออาชิตะเราก็หัวครับ เป็นตาฮักครับพ่อกับลูกคู่นี้เนาะ อุ๋งอิ๋งนี่มีมีคุณพ่อคุณแม่นี่ทั้งประเทศครับ แต่คุณพ่ออาชิตะนี่ คือซุปเปอร์คุณพ่อ <laughs> ก็สิเป็นรองแน่แต่ แม่หน่อยครับพ่ออยู่บ้านนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าพ่ออาชิตะนี่บ่บ่เป็นรองไผดอกเพิ่นฮักอุ๋งอิ๋งอีหลีผู้ใดใครติดตามอุ๋งอิ๋งมาแต่แรกจะรู้ว่าพ่ออาชิตะนี่รักอุ๋งอิ๋งแค่ไหนนะครับ ก็ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นภาพงามนะบอกบอกนิดนึงเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องพ่ออาชิตะนะครับ ต้องกราบเรียน เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ว่าตอนนี้ลูกสาวเราเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว ติดลมบนแล้วครับ มีแต่จะสร้างบารมีไปเรื่อยๆและแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เป็นลูกสาวนะครับของคุณโจยมนินทร์ น้องจะต้องดูแลคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงซอยพอไปเรื่อยๆน้องน้องน้องอยู่ในระดับซูเปอร์สตาร์แล้วครับ วันนี้ก็รับรางวัล มรดกล้านช้างนะครับ หลังจากที่ได้รับรางวัลระดับประเทศมาหลายรางวัล ก็ถือว่าลูกลูกสาวเราเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับยืนอย่างมั่นคงมีบ้านมีทุกสิ่งทุกอย่าง และยังจะก้าวไปสู่ความเป็น นักร้องซูเปอร์สตาร์ ที่เป็นเขาเรียกว่าอย่างไรครับ อมตะในอนาคตได้ ตามเส้นทางผลงานซึ่งน้องอายุยังยังหน่อย รวมทั้งต้องกราบเรียน เอฟ ซี นะครับ พี ไอ พี ไอ ตอนนี้นะ ลูกสาวผู้นี้นะอ๊ะอายนะครับของเสียงวิหกนะครับของอลังการโชว์นี่หมอลำอลังการโชว์เนี่ย เป็นน้องที่ผมคิดว่านะเฮาเฮาฮักแพงแล้วก็อยาก เชิญชวนพี่น้องซอยกันสนับสนุนน้องอายด้วยครับ น้องอายเป็นเด็กที่น่ารักมากในสายตาผมนะ น่ารักมาก และทีนี้ได้ยินข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องน้องถืกบูลลี่แน่น้องถืกหยังแน่เนี่ย แต่นะครับต้องกราบเรียน เอฟ ซี น้องธิดาลาวด้วย ว่าบุคคลคนแรกที่กอดเอาน้องธิดาลาว เอิ่นไปเอาชุดเอาอย่างนี้แม่น้องอาอายด้วยครับ เป็นพี่อาอายนะ พี่อาอายมีความฮักต่อน้อง รวมทั้งพี่อุ๋งอิ๋งรัตนาพรนำ นี่เป็นสิ่งที่ผมบอกไปเลยว่า นานๆผมจะเห็นวงวงการ ลูกทุ่งเฮานี่ เอ่อเขาเอิ้นว่าอย่างไรครับ ไม่ได้อยู่ค่ายเดียวกันนะ ไม่ได้อยู่ค่ายเดียวกัน การแสดงออกนี้เนี่ยมันไม่ได้แสดงออกส่วนตัวที่ที่ลึกลับที่เฮาบ่เห็น แต่มันเป็นการแสดงออกโดยเปิดเผย และไม่ใช่คอนเทนต์ด้วย การให้ชุดของพี่อาย การให้ชุดของพี่อุ๋งอิ๋ง การกอด การพูดคุย ความฮักที่แม่หน่อยมีต่อน้องธิดาลาว ไม่ใช่คอนเทนต์ครับ เป็นความรู้สึกจากใจของพี่ที่ผ่านมาก่อน เพราะพื้นฐานของสาวน้อยทั้งสามคนเนี่ยมาจากความยากลำบากทั้งเบิดครับ มาจากความลำบากมาจากสิ่งที่ น้องไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้มีโอกาสอะไรเลยในชีวิต แต่ณมื้อนี้น้องทั้งสามคนนี่ เป็นเอื้อยที่ไประดับซูเปอร์สตาร์แล้วคือพี่อุ๋งอิ๋ง อ๊ะอายกำลังเดินทางครับ กำลังเริ่มมีชื่อเสียงและกำลังเดินทาง นะครับอ๊ะอายกำลังจะจะก้าวขึ้นสู่ระดับสตาร์ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสตาร์ ดังเหมือนกันนะอายอ่ะ นะครับ แต่อ๊ะอายยังต้องต้องใช้พลังอีกนะครับ เพื่อจะตามพี่อุ๋งอิ๋งไปให้ทัน นะครับ เพื่อสิประดับวงการ ส่วนธิดาลาวนี่ ลูกสาวหลาเฮาเนี่ยพวกกับคาดตุ่มเตรียมตุ่มเตรียมมาครับกำลังภาวนาขึ้นมา บ่ธรรมดาได้ครับธิดาลาวเนี่ย ผมบอกไว้เลยหน่วยการเนี่ยผมบอกไว้เลยอนาคตไกลมาก แล้วผมพูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้คือจะเป็นนะครับ นักร้อง ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ของไทยหรือลาว แต่น้องจะเป็นซูเปอร์สตาร์ของลุ่มน้ำโขงครับ คือน้องธิดาลาวนี่แหละ เกิดอยู่ลาวแต่มาเป็นลูก พ่อผู้ศรีวิไล นะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่านะ วงการ ลูกทุ่งหมอลำนี่น่าน่ารักครับ ในระยะนี้น่ารักมาก ผมถึงกราบเรียนไปยัง เอฟ ซี ของหญิงนะครับกราบเรียนไปยัง เอฟ ซี ของ พี่อาร์ เอฟ ซี ของน้องธิดาลาว ฮักแพงเถอะครับฮักแพงกันเด้อครับ บ่ว่าสิคนไทยคนสปปลาวพี่น้องเฮานี่แหละ นะครับจะเอิ้นผมว่าต่างประเทศเด้ เอิ้นเอิ้น เอิ้นว่าพี่น้องครับ เอิ้นว่าคนไทย มันมันบ่เป็นหยังนะครับ คนไทยพวกก็บอกมาเมื่อกี้บางสมัยจอมพลปนี่ครับ สมัยตะกี้เป็นสยาม สยามมันเป็นชาติพันธุ์นะครับ ผมบอกแล้ว ถ้าถามผมว่า ผมผมสิบอกท่านอย่างหนึ่งนะ แต่ผมนั่งโสนั่งคุยกับหมู่นี่ สมัยตะกี้เนาะ ผมว่าผมเป็นคนลาว นะครับ ท่านสิบอกว่าเป็นลาวอีสานยังก็ตาม แต่ผมบอกว่าผมเป็นคนลาว นะครับ ผมเป็นคนลาวเป็นคนไทยที่ที่มีบอกไงว่าเอาเว้าลาวนี่แหละเขาไปกรุงเทพไปเรียนข่อยเป็นเป็นคนลาว ข่อยเป็นคนลาวเขาบ่ได้ อิหยังผมพูดตลอด แต่ผมมาเสียใจหม่องท่านเอิ้นผมว่าคนต่างประเทศนี่แหละ ลองคิดใจเขาใจเฮาเบิ่งทีละท่านว่าท่านสิรู้สึกแนวใด ถ้าท่านเว้าลาวอยู่เมืองไทยนี่ควมไปแล้วเขาว่าท่านเป็นคนต่างประเทศ แม้แต่คำเว้าท่านสิบอกว่าคนไทยท่านก็ยังรังเกียจสิเว้า นะครับอันนี้ผมผมรู้สึกเสียใจจนฮอดซุมื้อนี้ มื้อนี้ได้มีโอกาสเว้าเรื่องนี้นะครับ ทั้งๆที่ท่านสามารถเรียก คนจีนอ่าของมาจากจีนของมาจากเวียด ของมาจากกัมพูเชียของมาจากพม่าของมาจากไสได้เบิด แต่พอเครื่องนี่มาผมบอกเครื่องมาจากต่างประเทศ ท่านสิบ่เว้าเรื่อง ท่านสิบ่เอ่ยคำว่าไทยออกมาเลย แต่บัดนี้ครับ ยามผมยามผมขวบไทยเนาะ ผมสิมาซื้อนี่เด้ครับดันกินโดนัทเด้ ผมซื้อไปทีละสี่สี่สี่กล่องสามสี่กล่องเลยกล่องใหญ่ เอาไปยายครับ เอาไปแจกเด็กน้อยเอาไปถูกน้องกิน แซ่บบ่ล่ะครับเด็กน้อยมัก บอกว่าโอ้ยลุงข่อยบ่เคยกินแนวแซ่บปานนี้บ่เทื่อเนาะ ไกลปานไหนครับเซโปนสองร้อยกิโลเมตรน่ะ นั่งรถอยู่ห้าชั่วโมงอ่ะ ผมหิวเอาดันกินโดนัทน่ะ ไปเซโปน ชายแดนเวียดนามครับขวมจากมุกดาหารไป สองร้อยกิโลเมตรที่นั่นผมต้องนั่งรถถึงสี่ถึงห้าชั่วโมง ย่านเดินโดนัทมันสีแตกเนาะ เอาไปหอผมก็ไปย้ายครับ ของแสบผมก็ไปย้าย มันบ่ได้เกี่ยวว่าผมมันยังเอิ้นว่าของฝรั่งเด้ มันก็ของกินเนาะมันก็ ผมก็กินลูกเต้าผมก็กิน นี่แหละครับเฮาจะคิดอย่างไร เฮาจะคิดอย่างไรถ้าท่านเป็นชาวพุทธนำกันเนาะเขาวัดเขาว่า ทุกอย่างมันเป็นอนิจจังหมดเลยครับมันบ่มีหยังแน่นอนดอก จิตใจเราต่างหากครับที่มีความเมตตากรุณา มีพรหมวิหารสี่มีจิตเผื่อแผ่ นะครับสายเลือดในร่างกายเฮานี่มันมาจาก บรรพชนเดียวกัน มาจากปูสังกะสาญาจากสังกะสีออกมาจาก น้ำเต้า เดียวกันครับน้ำเต้าปรุงเดียวกัน มาตั้งแต่สมัยคุณบรมนำกัน ไทยกระไดนำกัน สิมาแยกมาแบ่งกันแนวใดล่ะ บอกก็บอกภาษาเดียวกันหรือทานมาท่านมีเสือสายมาจากทางอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันใดก็ตามแต่ครับผมคิดว่ามันไม่มีอย่างดีสำคัญความแพงดอกเมื่อนี่ ธิดาลาวศรีวิไลกำลังเจริญเติบโตนะครับ จะได้ผมก็ขอฝากแหม่มศรีสุดาอีกคนหนึ่งครับ ที่กำลังสอบผลงานมา ผมไม่ได้คิดอย่างไรหรอกครับ ผมไม่ได้คิดอย่างไรเกี่ยวกับการเฮ็ดเพลงแต่ผมมั่นใจ ในความตั้งใจของผม ในการที่จะทำเพลงให้น้องแหม่มศรีสุดาให้ออกมาดีที่สุดนะครับ ซึ่งผมเองนี่ก็สิปล่อยเพลงคิดว่าน่าจะประมาณอีกไม่เกินเดือนหนึ่งครับ เพราะว่าการทำเพลงมันเสร็จมันมันต้องทำดนตรีเข้าห้องอัดนะครับทำกราฟิกทำมิวสิกวิดีโอก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ ถ้าปล่อยออกมาแล้วก็ต้องนะครับ กราบขอความเมตตาสนับสนุนจากพี่น้องนำได้ครับเด้อถ้าผมผมมีโอกาสผมก็จะทำสิ่งที่ดีๆต่อไปเยอะๆครับเพื่อพี่น้องเฮานะครับก็จะได้กับฝากสาวน้อยจากบ้านโพนยานางเซโนครับแหม่มศรีสุดานะครับ ลูกสาวนะครับ ฟังลาวฟังไทยเฮานี่แหละพี่น้องกันนี่แหละนะครับ ผมเองอยากได้เพลงที่มันดีๆ ให้น้องเพิ่นฮ้อง อยากให้เพิ่นประดับวงการลุ่มน้ำโขงอีกผู้หนึ่ง ซึ่งคอนเซปต์ของภูผาเรคคอร์ดคือบทเพลงแห่งลุ่มน้ำโขงครับ บทเพลงแห่งลุ่มน้ำโขงผมไม่ได้บอกว่าเป็นบทเพลงไทยหรือบทเพลงลาวนะครับ เป็นเพลงแห่งลุ่มน้ำโขงของเฮาเนี่ย ผมเกิดอยู่นี่แผ่นดินนี่ งานกวีนิพนธ์ผมทุกเล่มอะผมเป็นกวีเนี่ย ผมเขียนมามีแต่เกี่ยวกับเรื่องอีสานเรื่องบรรพชนผมทั้งสิ้น ซึ่งผมไม่เคยเคยแบ่งแยกอะไรเลยนะครับ ผมบอกถึงเรื่องหีดเรื่องคองหีดสิบสองคองสิบสี่บอกเรื่องถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นไปวัดบอกเรื่องถึงความกตัญญูนะครับบอกเรื่องถึงความยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาบอกเรื่องงานศิลปะ ผมคิดว่าบทเพลงที่เป็นบทเพลงให้ลุ่มน้ำโขงนี่ มันอยู่ในกระแสเลือด มันอยู่ในจิตใจเฮาทุกคนบ่ว่าผมจะเป็นคนไทยหรือท่านเป็นคนสปปลาวนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเราเรามาชอบนักนักร้อง หรือว่าเฮาอยากเบิ่งโชว์หรือเฮาอยากม่วนนำงานบุญบ่แม่นนะครับ ศิลปะมันคู่กับสังคมมนุษย์มาเนี่ย มันจรรโลงเรามา สมัยตะกี้ถ้าท่านเป็นคนไทยหรือคนลาวเนี่ยบ้านคนลาวเนี่ยก็มีหมอลำก่อนด้วยกันแหละครับแต่สมัยหมอลำไต่ไต่ขี้กระบอง สมัยตะกี้นะครับบ่มีไฟเด้ไต่ตะเกียงไต่ขี้กระบอง หมอลำกลอนเนี่ย ถ้าพื้นเพของภาคอีสานหรือสปปลาวเนี่ย เขาเอิ้นว่าเป็นนักปราชญ์ครับ เพราะว่าในกลอนลำแทบจะทุกกลอนจะมีการสอนลูกสอนหลานไปนำบ่ว่าเรื่องฮีตเรื่องคองเรื่องการดำรงตนเรื่องความขยันขันแข็งเรื่องความกตัญญูเรื่องความเหมาะสมนะครับเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งพี่เบิ่งน้องเบิ่งฮักเบิ่งเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเบิ่งลูกเบิ่งหลาน หมอลำกลอนนี่เขาเรียกว่านักปราชญ์เป็นปราชญ์อีสานครับ ถ้าว่าเว่าถ้าหันไปอีกทางหนึ่งก็คือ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 ทางไอ้อันนี้ก็ว่าหมอธรรมหมอธรรมนี่ก็เป็นเป็นเป็นนักปราชญ์ของอีสานด้วยกัน ซึ่งซึ่งมันมันมันมีหีดมีห้อยมา มาในทางเดียวกันครับ ระหว่างฝั่งซ้ายฝั่งขวาแม่น้ำโขงบ่ได้แตกต่างกันเลย เพียงแต่ว่ามันสิแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อาจสิผู้ใดอยู่ใกล้เวียดก็อาจสิมีเชื้อเวียดนามผสมมา ผู้ใดอยู่ใกล้จีนนะครับก็สิมีเชื้อจีนผสมมานะครับ ผู้อยู่ลุ่มแน่ก็สิมีเชื้อของทางกัมพูเชียผสมมา แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ท่านบอกว่าท่านเป็นคนลาวหรือผมเป็นคนไทยนี่ ผมบอกไว้เลยครับ ผมก็ยังบ่ฮู้ในสายเลือดตัวผมมีหยังผสมมาเนี่ยอาจสิมีอาจสิมีแขกก็ได้เนาะอาจสิมีมอญอาจสิมีพม่าบ่หรืออาจสิมีเขมรบ่มันมันบ่สำคัญ แต่สิ่งที่เราเกิดมาปู่ย่าตายายเพิ่นตำหูกมาเพิ่นสาวไหมมาปู่ย่าตายายเพิ่นบีบข้าวปุ้นมาเพิ่นมีฮีตมีคองพาเฮาเฮ็ดบุญบั้งไฟมาจักหน่อยก็ว่าแข่งเรือบ่ครับพี่น้องออกพรรษานี่จักหน่อยก็ว่าแข่งเรืออ้าวเว้าภาษานี่ก็เว้าภาษาลาวเว้ากันรู้เรื่องเว้าภาษาไทยเว้ากันรู้เรื่อง มันสืบทอดกันมาแนวนี้แต่พ่อแต่แม่เฮามาเนี่ยพากันกินปลาแดกก็กินนำกันอยู่นะครับนึ่งข้าวนึ่งน้ำหรือบ้านเจ้าบ่มาบ่บ้านข้อยก็มากันเด้ได้ข้าวมาก็มาตำโคกมองเนาะแล้วก็มาฟัดฟัดเก็บกากข้าวเก็บกากข้าวแล้วก็มามามาแล้วก็นึ่งครับนึ่งแล้วก็ส่ายเด้ผู้ใดบ่ส่ายข้าวอย่าหาเฮ็ดเด้อครับมันร้อน ผมบ่มักบ่มักเด้อันนึ่งข้าวแล้วซิดซิดลงกองเลยนี่ไผสิไปจกกินได้ล่ะครับมันร้อนทำไมต้องส่ายข้าวนะพี่น้องลาวถามแน่ทำไมต้องส่ายข้าวเอาผมถามนะท่านว่าทำเป็นคนลาวเนี่ยท่านต้องตอบให้ผมไม่ได้เด้แต่เจ้าว่าข่อยข่อยเป็นคนต่างประเทศเนี่ย เจ้าเป็นคนลาวเนี่ยเจ้าสิยึด เจ้าสิยึดข้าวเหนียวเป็นของเจ้านี่เจ้าต้องคุยกับข่อยก่อนเพราะบ้านข่อยกินข้าวเหนียวกันข่อยจะถามเจ้าว่าเป็นหยังต้องส่ายข้าวนะสมมุติใส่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 กระด้งเนาะแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนาะเป็นไม้ดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจื่อได้ผมสิผมสิว่ามันอิหยังเนาะมันมันคาอยู่คอผมนี่นะเออเพิ่นส่ายข้าวเพิ่นก็มีแนวส่ายข้าวเพิ่นส่ายข้าวเพิ่นหนึ่งให้ความร้อนมันออกจากข้าวครับ นี่คือภูมิปัญญาของของบรรพชนเฮาบรรพชนลาวบรรพชนคนต่างประเทศครับบุญภูมิปัญญาเพิ่นแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ส่ายเด้ให้ให้ไอน้ำมันออกจากเขาไอน้ำมันร้อนมากส่ายเพื่อสิให้น้ำนี่ไอน้ำนั้นมันออกจากข้าวเหนียว ถ้าไอน้ำมันยังอยู่ในข้าวเหนียวจะบ่ไปส่ายจะบ่ส่ายมันออกนี่บ่จะเอาลงกองเลยหรือจะเอาลงกองข้าวเลยหรืออิหยังเลยนี่น้ำน่ะมันมันสิบ่ออกไปไสมันก็อยู่ในหั้นข้าวมันก็สิบ่เป็นตากินครับ แต่ถ้าส่ายแล้วมันมันระบายมันระบายไอน้ำออกข้าวก็สิบ่มีน้ำอยู่ในหั้นหลายแล้วก็มันก็สิบ่ร้อน นะครับ นี่แหละคือสาเหตุว่าตาพ่อตาแม่มาเพิ่นหยังเพิ่นเพิ่นจังให้ใส่ข้าว ซุมื้อนี่โอ้ยครับ รถเข็นรถหยังมาเพิ่นขายตำบักหุ่งเพิ่นฟ้าวหลายเนาะเพิ่นฟ้าวหนึ่งเพิ่นก็ฟ้าวซิดลง ขายให้ลูกค้าเพิ่นเลยตักใส่ถุงมันเพิ่นบ่ใส่ข้าวเนาะถุงพลาสติกนี่มีแต่ไอน้ำเต็มอยู่เนาะโอ้ข้อยละซังเด้ว่ะ นี่แหละครับ เว้าเว้ากันตามภาษาแบบ ม่วนๆสบายๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยากเว้าลาวก็เลย ขอคุยกับพี่น้องทางสปป.ลาวกับไทยนำแหละครับ จะได้กับพี่น้องกันเนาะเว้ากันอย่าเครียดอย่าขมกันเด้อครับเด้อ เว้าหยอกเว้าม่วนกันซื่อๆ ทางการยังค่อยเว้ากันเรื่องทางการครับมื้อนี้ครับมาเว้ากันตามภาษาพี่น้อง ขอแสดงความยินดีกับ รัตนาพรเพชรบ้านแพงหรือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ในรางวัลที่ได้รับรวมทั้ง คุณโจยมนินทร์นะครับน้องอ้อมแอมนะครับแล้วก็พระเอกออฟนะครับ แล้วก็อยากที่ฝากให้ท่านฮักแพงน้องอาอาย นะครับฮักแพงพี่อุ๋งอิ๋ง รวมทั้งลูกหลานคนใหม่เฮานะครับก็คือธิดาลาว แล้วผมก็ฝากแหม่มศรีสุดาด้วยนะครับ ที่กำลังจะออกซิงเกิล จังใดก็สนับสนุนภูผาเรคคอร์ดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาคุยกันใหม่ครับ คลิปนี้มาพูดมาบอกให้ฟังเรื่องราวต่างๆเล็กๆน้อยๆครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าฮักน่าภูมิใจ ขอบพระคุณหลายๆครับ ตอนนี้ลูกสาวธิดาลาวมาฮอด หนึ่งล้านสี่แสนวิวแล้วกำลังเคลื่อนไปเรื่อย ซอยกันผลักดัน ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ผู้ศิวิไลนะครับ ประสบความสำเร็จงดงามพอสมควรครับกับน้องธิดาลาวนะครับ เดี๋ยวจะได้ครับมาพบพอกันไหมครับในคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ
Shawty hit a million views, we gon' celebrate. Dreams turn real, girl, you levitate. Keep on shining, never hesitate. We gon' raise a glass, it's your time, elevate. From the ground up, now the world gon' see. Little queen on the mic, that's a victory. All the haters talk low, but you ride the beat. Now a million eyes locked, girl, you can't be beat.